สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็พบบ่าวลำปางกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีเสียงฝนมารบกวนบ้างเล็กน้อยก็คงไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกทั้งวันนั่นเองครับ ผมก็จะพาไปดูอีกด้านหนึ่งของชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับว่าชาวไร่อ้อยนั้นก็ออกมาฉะรัฐบาลไม่จริงใจรณรงค์ไม่เผาแต่ว่าการเยียวยานั้นล่าช้าจนเกินไปนั่นเองครับ สำหรับชาวไร่อ้อยไม่พอใจรัฐบาลที่ไม่มีความจริงใจในการแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รณรงค์ให้เกษตรกรตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่นสัญญาจะจ่ายตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่กลับล่าช้าไม่ยอมจ่ายระบุบุรีรัมย์ทำได้แล้วมีเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของอ้อยเผาซึ่งก็เกิดจากอุบัติเหตุนั่นเองได้ออกมายื่นหนังสือถึงรัฐบาลผ่านผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งขอให้เห็นใจชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ตัวแทนเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์กว่า หนึ่งร้อย คนนำโดยนายดอนศรีโสภานายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์เดินทางไปยื่นหนังสือถึงรัฐบาลผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อต้องการให้รัฐบาลนำข้อเรียกร้องของเกษตรกรเข้าครม.เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยกรณีรัฐบาลพยายามเพิกเฉยการจ่ายเงินชดเชยการที่ไม่เผาอ้อยตันละ ยี่สิบบาทนั่นเองครับรัฐบาลก็รู้อยู่ว่าการตัดอ้อยสดนั้นต้นทุนมันสูงมากเท่าไหร่นั่นเองครับชาวไร่อ้อยก็ยอมที่จะตัดอ้อยสดจากนั้นได้มีนายเกรียงไกรสมจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และนายประสงค์ผลสง ขนส่งอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นตัวแทนมารับหนังสือกับเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อให้ดำเนินการตามขั้นตอนนายดอนศรีโสภานายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่าในอดีตเกษตรกรมักจะเผาอ้อยก่อนตัดเพราะตัดง่ายแรงงานต้องการเผาต่างจากการตัดอ้อยสดที่ยุ่งยากและล่าช้าทำให้แรงงานไม่อยากมาตัดและไม่อยากมารับจ้างด้วยเพราะว่ามันยากนั่นเองครับ แต่หลังจากรัฐบาลยุคก่อนหน้านี้ได้มีการรณรงค์ให้เกษตรกรลดการเผาอ้อยให้หันมาตัดอ้อยสดแทนกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากโดยเฉพาะรถเกี่ยวอ้อยซึ่งเป็นเครื่องจักรสำคัญในการตัดอ้อยสดมีราคาสูงกว่าคันละถึงสิบล้านบาทนั่นเองครับแต่ทาง สมาคมชาวไร่อ้อยได้พยายามรณรงค์มาอย่างต่อเนื่องจาก ถึงขั้นยื่นเรื่องของเงินเยียวยาจากรัฐบาลซึ่งก็ได้มีการตกลงจ่ายกับเกษตรกรเพื่อเป็นการช่วยเหลือและเยียวยาที่ต้นทุนสูงขึ้นตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเกษตรกรก็ได้รับเงินติดต่อกันมาสี่ปีแต่หลังจากนั้นรัฐบาลพยายามนิ่งเฉยไม่ได้สนใจเกษตรกรต้องมาเรียกร้องทุกครั้งทั้งที่เกษตรกรมีความตั้งใจทำตามจนมีสถิติใหม่ล่าสุดของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์คือมีอ้อยเผาเข้าโรงงานเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในจำนวนนี้ก็คือเป็นอ้อยที่เกิดจากอุบัติเหตุทั้งสิ้นนั่นเองครับดังนั้นจึงอยากจะฝากถามไปถึงรัฐบาลหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้เห็นใจเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยที่ทำตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการเห็นอากาศบริสุทธิ์นั่นเองครับนายดอนก็ยังกล่าวด้วยว่าตอนนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยกว่า แปดพันสี่ร้อย ครัวเรือนเนื้อที่ปลูกอ้อยกว่า สองแสนสองหมื่น ไร่ต่างรอคอยความหวังจากรัฐบาลอยากจะขอความชัดเจนจากรัฐบาลและอยากให้นำเรื่องนี้เข้าครม.โดยเร็วเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของรัฐบาลที่จะแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองครับตอนนี้เกษตรกรก็อยากรู้ว่าเงินช่วยเหลือไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั้นจะได้ตอนไหนกี่โมงโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่เคยรับปากกับเกษตรกรไว้แล้วว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรกับปีการผลิต สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หกสิบหก กับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และล่าสุดก็เป็นปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นั้นเมื่อถามว่า ตัวนายกรัฐมนตรีมีความจริงใจแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ นายดอนตอบว่านายกอาจมีความจริงใจอยู่ แต่พี่น้องชาวไร่อ้อยมีความจริงใจกว่าที่จะรวมกันร่วมกันแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นายดอนได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เช่นนี้นั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดของพี่น้องชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ก็ช่วยช่วยกันมาพูดและก็มาทวงถามเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจากรัฐบาลจากจังหวัดอื่นๆภาคอื่นๆก็ออกมากันพร้อมหน้าหวังว่ารัฐบาลคงจะไม่นิ่งเฉยและก็เงียบเป็นเป่าสากและหายไปเหมือนคลื่นซึดซัดฝั่งนะครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับ